โอเค สวัสดีครับ สวัสดีอากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ 9 โมงนะครับผม ก็อากาศเย็นสบายเนาะ ไม่ร้อน ตอนนี้ผมอยู่ดอยสะเก็ดนะทุกคน นี่ด้านหลังผมคือทุ่งนา แต่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว แล้วด้านนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะ ข้าวมันเหลืองอยู่เลย ไม่รู้ว่าทำไมเขายังไม่เกี่ยว มาเข้าประเด็นเลย ทำไมแดดจ้าจังวะ วันนี้ผมอยากจะมาบอกทุกคนว่า ผมเปลี่ยนช่อง YouTube แล้ว แค่นั้นเองนะทุกคน ไม่มีอะไรหรอก ก็เนื่องจากว่าเมื่อก่อนผมใช้ช่อง YouTube ชื่อหนุ่มไตใช่ไหม ผมไปดูแล้วมันไปซ้ำกับคนอื่นอะ ซึ่งชื่อมันอะ มันไปตรงกับคนอื่น คือผมเอาไปซ้ำคนอื่น ไม่ใช่เขานะ ไปซ้ำ อะไร คือผมนี่แหละไปซ้ำกับคนอื่นนะ ผมก็เลยบอกว่า มันไปซ้ำกับคนอื่น ผมก็เลยบอกว่า ไม่อยากทำ ไม่อยากให้มันเหมือนคนอื่นไง ผมก็เลยเปลี่ยนจากช่องหนุ่มไตเนาะ ก็มาเป็นช่องชื่อ H'laow jovial นะครับผม ก็ H'laow jovial นะ ฟังดีๆ ชื่อ H'laow jovial นั่นแหละ ก็นั่นก็มันเป็นชื่อของผมเองนะ ผมก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแหละ เวลาว่างก็ไม่มีอะไรหรอก ผมก็จะพูดปะปนกันไป ภาษาไทยบ้าง ภาษาไตใหญ่บ้าง ก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่อารมณ์ ก็แล้วแต่อารมณ์นั่นแหละ มีคนมาดูด้วย เจอคนดังก็แบบนี้แหละเนาะ ก็นะ ก็ฝากช่อง H'laow jovial ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เวลาว่างผมก็จะได้ถ่ายคลิป ก็วันนี้ ซึ่งผมทำงาน ผมไม่ได้มีเวลาว่างไปถ่ายคลิปอะไรมากเลย แต่วันนี้ผมหยุดไง ผมก็เลยว่าหาเวลาว่างมาถ่ายคลิปเล่นอะไรแบบนี้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่อยากจะมาบอกทุกคนว่าผมเปลี่ยนช่องแล้วแค่นี้เองนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ ให้กับช่อง H'laow jovial นะ ช่องชื่อใหม่ของผมเองนะครับผม ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะ ผมก็จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆแหละ